สวัสดีครับ วันนี้กับผมนะครับ Benz Easy นะครับ มาชมกันต่อมาชมกันต่อเลยครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเกมเดิมนะครับ แต่ที่ผมจะให้คือเป็นรถกระบะนะครับเวอร์ชัน ศูนย์จุดหก นะครับ ก็จะมีพวกพวงมาลัยแต่งดิฟฟี่นะครับ อ่า ก็ดูกันเลยครับผม อ่าจะบังคับที่เมาส์นะครับ ใส่เกียร์นะครับ อ่านะครับ ดูกันเลยครับผม อ่า คลิป อ่า ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อ่ารถที่ผมจะให้ก็คือรถกระบะนะครับ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ